ช่วงนั้นมันจะเป็นเขาสองข้องแล้วก็ถนนก็จะทำไปอย่างนี้แล้วเขาก็อยู่ในภูมิประเทศได้เปรียบด้วยไงแต่เวลาเราเดินเราก็ต้องเดินตามถนนทหารเนี่ยจะโดนกับระเบิดแทบทั้งนั้นเลยเสเขาก็วางแผนให้เอาวัวเป็นฝูงเดินนำหน้าไปก่อนเพราะถ้าโดนก็โดนวัวอะไรพวกนี้ก็เอาวัวไปก่อนเขาก็รู้ว่าวัวมันเดินถนนทีนี้เขาก็เอาออกนอกถนนไปฝังนอกถนนใช่ไหมเวลาเขายิงมาปุ๊บเนี่ยปุ้ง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 ด้วยสัญชาตญาณไม่ต้องออกจากถนนใช่ไหม นั่นแหละผมก็หลบเข้าไปมันก็ไปโคนต้นไม้พอดีไปเหยียบเข้าไป ในโคนต้นไม้พอดีเลยโดนตู้มขึ้นมา ขาข้างนี้ขาดไปหายไปเลยไม่เห็นแต่อีกข้างนี้เละกระดูกก็เละตอนนั้นจนบอกเขาฉีดยาให้ตายนะ <laughs> มันเจ็บปวดอะได้ยินแต่ตู้มอย่างเดียวเลยตู้มอย่างเดียวก็หายไปเลยร่วงลงมาเขาบอกว่าเพื่อนก็ไว้เห็นกระเด็นขึ้นไปข้างบนน่ะแต่ผมไม่เห็นนะเพราะผมไม่รู้อะได้ยินแต่ตู้มอย่างเดียวก็มามองขาตัวเองหาอีกข้างหนึ่งก็ห้อย
วันนี้พบกับวีรบุรุษเส้นทางร้อยขา ละหานทรายตาพระยา เส้นทางที่ดูดกลืนชีวิตของพลเรือน ตำรวจทหารในการก่อสร้างเส้นทางยุทธศาสตร์สายนี้
ตอนนั้นพอผมได้เป็นทหารครั้งแรกก็เข้าไปฝึกอยู่ที่หน่วยที่กรมผสมที่ 23 กองพันที่ 23 จังหวัดสุรินทร์ครบ 3 เดือน ภารกิจแรกก็ไปที่จังหวัดสกลนคร ส่งไปที่ชค 23 อำเภอสว่างแดนดิน ภารกิจ 1 ปี อยู่นั้นก็รู้สึกว่าจะมี ภารกิจเยอะบางครั้งก็ภารกิจ 17 วันบ้าง 15 วันบ้างออกเดินลาดตระเวนเพื่อไปปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ซึ่งตอนนั้น เป็นพื้นที่แดงออกรบแต่ละครั้งก็ค่อนข้างที่จะโหดเหมือนกันเพราะว่าเราไม่เคยมาก่อนนะ
ช่วงนั้นปีอะไรครับ
ตอนนั้นไปปี 19 ครับช่วงนั้นโดนเยอะโดนปะทะเยอะแต่ก็รอดออกมาได้แล้วก็มีอยู่อีกครั้งหนึ่งไปปะทะกันแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยจะปะทะกัน นานประมาณสัก30 นาทีอ่ะใกล้จะมาจะเข้ามาประชิดตัวกันแล้วจะถอยก็ถอยไม่ได้ เพราะนี้กำลังของเขาก็รู้ว่าจะเยอะกว่าของเราอีกก็เลยสั่งให้เอาปืนใหญ่มา ระยะเท่านั้นเท่านี้ดูตามแผนที่แล้วปล่อยมาเลยปล่อยควันมาก่อนสั่งปืนควันมาปุ๊บปืนควันมาลงกลางหัวเราพอดีเลย ก็สั่งการไปบอกว่าเพิ่มระยะไกล50 หลาขวาอีก25 หลาพอสั่งมาปุ๊บเราก็พากันวิ่งหนีทีนี้ก็ปืนใหญ่ก็ลงมากี่นัดจำไม่ได้แล้วได้ยินเสียงตุ้ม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 เราก็มีหน้าที่ออก พอเสร็จแล้วรู้สึกสงบแล้ววันต่อมานะวันนั้นไม่กล้าเข้าไปเคลียร์กับพื้นที่กันต้องวันต่อมา ก็ไปเห็นผู้ก่อการร้ายตายกันก็ที่เอาไปไม่ได้ก็ประมาณ 5-6 ศพอะแล้วก็ได้ อุปกรณ์มายึดมาได้อีกส่วนหนึ่งพอเสร็จแล้วปุ๊บก็กลับมาอยู่กองร้อยจริงๆแล้วภารกิจตรงจุดนั้นก็จบภารกิจเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็ส่งเข้า มาต้นสังกัดคืนผมก็นึกว่าผมจะเหลืออยู่อีกประมาณ6 เดือนผมก็จะได้ปลดแล้วเขาคงไม่ส่งผมไปอีกแล้วมั้งอยู่ๆก็ตื่นขึ้นมาเขาก็บอกว่ามีชื่อผมไปภารกิจต่ออีก <laughs> ที่โดนดินแดงเอาไปก็ไปวะ <laughs> ก็ปะทะกันบ่อยเหมือนกันอยู่ตรงนี้แต่ตรงจุดนี้กับระเบิดจะเยอะช่วงนั้นเป็นช่วงที่เขา กำลังก่อสร้างทางผู้ก่อการร้ายเขาก็ไม่อยากให้เราก่อสร้างถ้าคือก่อสร้างถนนเสร็จก็หมายความว่าเขาก็แพ้การที่เราจะนำยุทโธปกรณ์ลงไปเนี่ยมันจะง่ายถ้าทำถนนเสร็จเขาก็จะพยายามกีดขวางตลอดเวลาฝังระเบิดไว้ตามจุดต่างๆข้างถนนทหารเนี่ยจะโดนกับระเบิดแทบทั้งนั้นเลยช่วงนั้นมันจะเป็นเขาสองห้องแล้วก็ถนนเขาจะทำไปอย่างนี้แล้วเขาก็อยู่ในภูมิประเทศได้เปรียบด้วยไงแต่เวลาเราเดินเราก็ต้องเดินตามถนน
ตรงนั้นที่เรียกว่าช่องตะโกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ตัวไอ้ตรงจุดนั้นอ่ะไอ้ตรงออกจากโนนดินแดงมานั้นก็จะเป็นเขื่อนลำนำรองอยู่ตรงจุดนั้นตอนนั้นยังไม่มีเขื่อนช่วงสมัยนั้นยังไม่มีเขื่อน เขื่อนก็มาสร้างที่หลังเขียนว่าเสียกำลังพลเยอะทีนี้ก็ทางเสเขาก็วางแผนให้เอาวัวเป็นฝูงเดินนำหน้าไปก่อน เพราะถ้าโดนก็โดนวัวอะไรพวกนี้ก็เอาวัวไปก่อนเพราะว่าเอาวัวมันก็ยังประหยัดกำลังพลเราอยู่นะวัวมันก็เดินในถนนเวลานั้นพอเสร็จแล้วที่ปุ๊บเขาก็รู้ว่าวัวมันเดินถนนทีนี้เขาก็เอาออกนอกถนนไปฝังนอกถนนใช่ไหมช่วงนั้นแหละช่วงที่ไปโดนที่นอกถนน เวลาเขายิงมาปุ๊บเนี่ยปุ้ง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 ด้วยสัญชาตญาณมันต้องออกจากถนนใช่ไหม นั่นแหละผมก็หลบเข้าไปมันก็ไปโคนต้นไม้พอดีไปเหยียบเข้าไป ในโคนต้นไม้พอดีเลยโดนตู้มขึ้นมา ขาข้างนี้ขาดไปหายไปเลยไม่เห็นแต่อีกข้างนี้เละกระดูกก็เละตอนนั้นจนบอกเขาฉีดยาให้ตายนะ <laughs> มันเจ็บปวดอ่ะแล้วไปโดนเพื่อจะออกมาได้ผมโดนอยู่ประมาณ9 โมงเช้าก็15 นาทีเพื่อจะออกมาได้ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็เสร็จแล้วนี่ก็ไปนอนรออยู่ที่โรงพยาบาลสนามอีกมันปวดมากๆเลยช่วงนั้นบอกพอบลอยว่าผมไม่ไหวแล้วผมอยากจะตายแล้ว <laughs> อย่างเงี้ยผมอยากจะตายแล้วมันปวดเหลือเกินจนถึงเวลาเที่ยงฮอเข้ามาพอฮอเข้ามารับเสร็จแล้วนี่หลับไปเลยไม่รู้เรื่องเลยตั้งแต่วันที่21ตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งวันที่25นอนอยู่โรงพยาบาลสุรนารี
21 เดือนอะไรครับจำได้ไหมครับ
เดือนกุมภาพันธ์ปี21ครับ
ตอนที่โดนครั้งแรกเนี่ยเห็นขาที่ขาดไปไหมครับว่าไปกระเด็นไปไหน
ไม่เห็นกับไม่รู้เลยได้ยินแต่ตู้มอย่างเดียวเลย ตูมอย่างเดียวก็หายไปเลยล่วงลงมาเขาบอกว่าเพื่อนก็ไว้เห็นกระเด็นขึ้นไปข้างบนน่ะแต่ผมไม่เห็นนะเพราะผมไม่รู้อ่ะได้ยินแต่ตูมอย่างเดียวก็มามองขาตัวเองหาอีกข้างหนึ่งก็ห้อยผมก็ไม่รู้นะว่ามันมีสวัสดิการทหารอยู่ใช่ไหมว่าผมนึกถึงไปคนพิการขอทานตามข้างถนนอ่ะตอนโดนแรกๆเดินนึกถึงโอ้โหสภาพกูตอนนี้ไปไหนไม่ได้เสร็จแล้วก็พอฟื้นตัวขึ้นมาเขาบอกว่าปลอดภัยแล้วเขาก็ส่งเข้าพระมงกุฎก็ไปนอนรักษาพระมงกุฎอยู่ประมาณปีกว่านิดหน่อย
ครั้งแรกที่โดนข้างนี้ที่ขาดไปเยอะไหมครับ
ขาดอยู่ตรงประมาณนี้ขาดข้อเท้าอ่ะเขาเรียกว่าขาดข้อเท้า ทางนี้ก็เหมือนกันกระดูกก็ทั้งนี้ตอนนั้นเขามาตัดเพิ่มเพราะว่าถ้ามันเอาไว้นี่มันจะใส่ขาเทียมลำบาก เขาต้องแต่งขึ้นมาให้มันสูงผ่าตัดอยู่3 เที่ยวอ่ะถึงค่อยใส่ขาได้ เวลาเดินใส่ขาเดินไม่เป็นเลย <laughs> แรกๆเดินไม่เป็นเลยนะเดินไม่เป็นเขามีที่ราวใส่ขาไปทั้งเจ็บทั้งก้าวขาไปเป็นก้าวไงไม่รู้อ่ะก้าวไม่ออกก้าวไม่เป็นอ่ะ3 เดือนอ่ะจะพูดว่าเดินได้เพราะไปกินเหล้าก็ได้ไปกินเหล้ากับเพื่อนนั่งรถเข็นไปนี่แหละเมากินจนเมาพอเมาปุ๊บปวดท้องเยี่ยวลุกเดินไปเลย เพื่อนนั่งอยู่ด้วยเพื่อนเป็นตชด.นั่งไปด้วยกันเลยเฮ้ยมึงเดินได้แล้วนี่วะ <laughs> ตั้งแต่นั้นมาเดินได้ ลืมตัว <laughs> ลืมตัวเป็นเพราะสาเหตุลืมตัวตั้งแต่โน่นมาก็เลยเดินได้พอเดินได้เสร็จปุ๊บก็ไปฝึกอาชีพอยู่ที่โรงพยาบาลผ่านศึกนั่นแหละแต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่หมอที่รักษาผมเนาะเห็นผมว่าจะให้ผมไปทำงานเป็นอยู่แผนกขาเทียมเพราะว่าเขาเห็นผมแล้วว่าไม่น่าจะไปทำอย่างอื่นได้ผมไม่เอาก็เลยไปอยู่ที่บ้านออกมาก็มาฝึกอาชีพอยู่ที่โรงพยาบาลผ่านศึกมาฝึกอยู่นั่นได้ก็ประมาณสักปีหนึ่งก็พอดีทางองค์การผ่านศึกเขามีหนังสือว่าใครจะมาอยู่ที่นี่เขาก็มีประกันรายได้ให้ตอนนั้นเดือนละ 2,500 หรือจะกู้เงินกับภูมิลำเนาเดิมกู้เงินเอาเงินไปซื้อที่ดินหรือจะไปอยู่ที่ในส่วนกรุงเทพซึ่งเขามีที่ให้แล้วให้เลือกเอา3ทางผมก็เลยเลือกเอามาอยู่ที่นี่เพราะว่ามาอยู่ที่นี่ตอนก่อนมันรายได้เขาเพิ่มรายได้ตอนก่อนมันจะ ตรงจุดนี้จะเลี้ยงหมูนะเขาให้เลี้ยงหมูก็ประกันรายได้ให้ก็เลยมาอยู่ตรงจุดนี้ก็เลยได้ทำสวนนี่แหละสวนลำไยนี่แหละชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละมันก็ต้องสู้อดทนอย่างเดียวไม่พอต้องอดกั้นนะเราเป็นอะไรไปไม่ได้ช่วงนั้นนะเพราะว่าถ้าเราเป็นอะไรไป ลูกเราจะอยู่ไงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็โชคดีที่สู้แล้วไม่สูญเปล่าในชีวิตก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่
อะไรที่ทำให้หันกลับมาสู้ชีวิตใหม่ครับ
ตอนนั้นที่หันกลับมาสู้ชีวิตใหม่ตอนที่ไปอยู่พระมงกุฎพระมงกุฎเขาจะมีนักจิตวิทยาเขาจะมีเอานักจิตวิทยาเข้าไป ดูแลเราเขาจะมาให้เราเปลี่ยนแปลงในตัวเรา
ตอนนั้นท้อแท้ไหมครับที่เราต้องสูญเสียขาไปสองข้างเลยนะครับ
ตอนแรกก็ท้อแท้เลยแล้วทีนี้พอนั่นมาปุ๊บเราก็ได้รู้ว่าเรามีสิทธิอย่างโน้นสิทธิอย่างนี้สิทธิอย่างโน้นอย่างนี้เราก็เริ่มรู้แล้วเรื่องสิทธิทีนี้เราก็เลยโอเคทีนี้ก็เห็นรุ่นพี่ๆเขารุ่นพี่เขามาเขาก็ใส่ขาเข้ามาบางคนก็ไปทำงานที่อปส.บ้างก็ได้คุยกับรุ่นพี่ๆเขาที่โดนมา ทีนี้เราก็บอกว่าโอ้มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดนี่หว่าไปต่อได้เดินได้แน่นอนว่าเรา มีจิตใจของเราที่เข้มแข็งอยู่แล้วไงก็เลยตรงจุดนั้นมาเปลี่ยนให้เราก้าวเดินแล้วก็มาสู่จุดมุ่งหมายที่มาได้ทุกวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะแค่นี้ผมก็พอแล้ว
ได้เคยกลับไปที่เส้นทางละหานทรายตาพระยา
ไปบ่อยอาทิตย์ที่แล้วก็ไป
เป็นไงครับไปถึงยืนเส้นนั้นแล้ว
<laughs> ไปถึงในลูกทุกคนรู้หมดเพราะว่าเส้นทางนี้ถ้าเวลาผมจะกลับไปทางโน้นมันผ่านอยู่แล้วไง ลูกทุกคนรู้หมดว่าดีพ่อโดนตรงโน้นโดนตรงนี้
ตอนที่ผ่านจุดที่ตัวเองเคยโดนระเบิดนั้นรู้สึกไงบ้างครับ
มันก็เฉยๆแหละตอนที่นั้นไปเห็นก็แค่จดจำนี่นั่นเองในจุดที่เราเดิน แค่นั้นมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย
ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับภูมิใจมากน้อยแค่ไหนครับที่เราได้ ถนนร้อยขาเนี่ยฮะละหานทรายตาพระยาเนี่ยครับ
ภูมิใจนะ ภูมิใจที่เราได้มีโอกาสถ้าเราไม่ได้ไปเจอเหตุการณ์แบบนั้นเราไม่รู้ว่าเราจะได้ความอดทนมาต่อสู้ได้หรือเปล่าเราไม่รู้เหมือนกันนะเพราะตรงนั้นแหละมันคือความอดทน ความอดทนนี่ทำให้เรามาต่อสู้ทุกสิ่งทุกอย่างได้ ละหานทรายตาพระยาเนี่ยเป็นเส้นทางที่ก่อสร้างนี่ค่อนข้างที่ลำบากเลยสูญเสียกำลังพล มากที่สุดเลยนะเท่าที่ผมจำได้เขาที่นะว่าเส้นทางนี้สูญเสียกำลังพลมากที่สุดเพราะมันเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ถ้าหากว่าทำสำเร็จก็หมายความว่าจะต้องเอาชนะผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้ถ้าทำไม่สำเร็จก็ไม่มีทางเลยเพราะว่าเส้นทางนี่เวลาไปเนี่ยมันจะมีเขาอยู่สองข้างอย่างนี้ใช่ไหมเราทำไป อย่างนี้แล้วก็คนอยู่บนเขามันก็เปี้ยงเปี้ยงลงมาใส่เราใช่ไหมโอกาสที่เราจะซัดเขานี่มันยากนะเพื่อจะได้เส้นทางนี้มาก็สูญเสียกำลังพล โดยเฉพาะพวกทหารของพวกเราแล้วก็อยากให้ทางท่านที่อยู่ใช้ถนนนี้ได้คิดถึงทหารที่เขาเสียสละชีวิตเลือดเนื้อแล้วก็ร่างกายที่ทุพพลภาพให้นึกถึงเขาบ้างก็จะดีนะครับเพราะว่ามันจะได้มีกำลังใจให้ผู้ปฏิบัติหน้าที่เขาได้มีกำลังใจที่จะต่อสู้ ต่อไป